ท่านผู้ชมครับการทำไร่นาสวนผสมที่จะให้เกิดความสมบูรณ์ แล้วก็สร้างผลิตผล รวดเร็ว และสร้างความยั่งยืนเนี่ยต้องใช้เวลาครับแล้วเรื่องพวกนี้เองก็คงไม่ง่ายฮะกับการที่เราจะต้องเอ่อใช้เวลาในการเรียนรู้ในการทุ่มเทตลอดจนใช้หัวใจในการบริหารจัดการไร่นาสวนผสมดรภูปลูกปัญญาที่แห่งนี้ก็เช่นกันนะครับ เรายอมรับนะฮะลองผิดลองถูกหลายอย่างนะครับ ได้รับการแนะนำอย่างดีจากหลายๆภาคส่วนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเอ่อมาดูบริเวณต่างๆนะครับรกชันมากมายนะครับ อาจจะต้องมาบูรณะบูรณาการนะครับ ทั้งระบบน้ำนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของเอ่อการซ่อมแซมนะครับเอ่อต้นไม้ซึ่งอาจจะตายไป มากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อส้มโอขาวแตงกวานะครับ ตอนนี้จะมีชะอมขึ้นมาเยอะนะครับมะละกอนะครับ ทั้งมะละกอเอ่อแขกดำนะครับ แล้วก็มีหลาย ๆ พันธุ์ฮอลแลนด์ด้วยนะครับเอ่อตรงนี้เองจะกลายเป็นแหล่งวัชพืชส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเองก็คงเรียนตรงๆนะว่าการใช้เวลาเหล่านี้เนี่ยนะครับจะต้องมีทีมงานที่ได้รับความไว้วางใจและมีประสบการณ์พอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพยุงที่เรามาปลูกอาจจะยังไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากมายนะ เอ่อมุมนี้ก็เช่นกันนะครับมีเอ่อขนุนนะฮะขนุนหลายต้นเลยนะครับ ตอนช่วงที่เจอเอ่อลมที่แรงเนี่ยนะฮะกิ่งที่เรานำมาจะเป็นกิ่งเอ่อตอนนะครับ แล้วก็มีการปักชำบางส่วนด้วยนะครับมะนาวแคลิฟอร์เนียก็เหมือนกันนะฮะจนตลอดจนเรื่องของมะพร้าวเนี่ยเอ่อขึ้นช้านะครับในที่ดินลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้เราขุดลอกคลองไว้นะครับเป็นบ่อเลยนะฮะไม่ใช่คลองนะขออภัยนะครับ แล้วก็คราวนี้จะใช้กระบวนการตรงนี้เนี่ยเพื่อจะทำให้เกิดความสมบูรณ์โดยการเลี้ยงปลาไปด้วยนะครับ เอ่อมุมด้านนู้นนี่น่าจะมี เอ่อพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้นะครับ หรือแม้แต่ใบโหระพากะเพรานะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับเดี๋ยวสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเจอคุณลุงพอดีครับ